กี่วิน
5 วินะ
ได้5 วิน50ใช่ไหม
ได้ได้
โอเคโอเค
เฮ้ยใครเขาเป็นไรอ่ะควยพ่อไงสัตว์ แล้วค่าสกอร์ไหนน่ะ
1-0กูนำ
50จ้ะ
เออ
เฮ้ยผมไม่ต่อยแล้วธนาคารเข้าไม่ได้มันปรับปรุงอ่ะ ไม่แต่ธนาคารเข้าไม่ได้จริงเนี่ยมันเขียนว่ากำลังปรับปรุงไม่สามารถเข้าได้ในระบบตั้งแต่ตี 1ถึงตี 5ต่อยพรุ่งนี้ได้ไหมทักเฟซมาทักเฟซมา นั่นน่ะทักเฟซมา ไทยกรุงไทยมันโอนไม่ได้จริงมันโอนไม่ได้จริงไปเช็คได้เลย มีแต่มี20 บาทอะ ได้ทางเฟซมาก่อนก็ได้พรุ่งนี้ น้องพ่อมึงไงสัตว์ โหลแม่งมึงเลิกกากก่อนดิเดี๋ยวกูต่อยด้วย โอ้ยไอ้ตัวโฉไอ้หน้าหีไอ้ลูกกะหรี่ไอ้อะ
ต่อไหม 5-1เอ้ย5-2ต่อ
เข้าแล้วเข้าแล้วเพื่อน
คนตรงจังวะขอแก้ได้ไหม
อะไรนะ ได้ต่อปะ
มาเดี๋ยว20 บาทจ้ะ
ขอแก้ได้ไหมขอแก้
ได้ได้ยินปะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ได้ได้ได้
ได้
<laughs>
3-1ใช่ไหม
ใช่ใช่